ฝรั่งน้อยหิวนอนแล้ว ฝรั่งน้อยหิวนอน นอนแล้ว ยัง
ครับต่อไปนะครับเจ้าภาพเลี้ยงนะครับนายสมภารนะครับจากโนนกองนะครับ
เจ้าภาพ ร่วมหลายครับ โดนครับ เทื่อที่แล้วเจ้าภาพหลาย ครับผมครับ เดี๋ยวผม จัดให้ครับเอื้อยเดี๋ยวผมถ่ายให้ ยาย แอวปาน แอวปานจำเขาบ่ได้เดะเขาหวัดดีเราเราจำบ่ได้จั่งซี้ อืม อืมสงสัยจำบ่ได้มั้งเขาหวัดดีเลาไง ที่แม่นก็ เขาหวัด เขามาหวัดดีเลาเลาจำบ่ได้ดอก โดน โดนแล้วเนาะ บ่แม่นจักว่าจักปีแล้วบ่ได้พ้อ เออ เจ้าภาพหลาย บ่แล้วง่ายเจ้าภาพหลายครับ สุดท้ายครับ คืนสุดท้ายที่สามเจ้าภาพหลาย
จนลง กูกำลังไลฟ์
ครับที่ในประธานศรีมงคลคุณพ่อประโยคปัญหาโยธี ท่านสอบจนะครับโจกอภินันท์ห้อง นายบัณฑิต ปัญหาโยธี ครับคุณต่อไปนะครับนายแสวงละเอียดทองนะครับนายนพรัตน์ ขอเรียนเชิญ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
โหล โหล
เป็นพยาบาลขึ้นมาไป
อ่า จ้าหวัดดีจ้า
แต่พยาบาลแม่พยาบาลเรามาอยู่เรามาอยู่นั่นล่ะบอกเราขึ้นมาไป
หวัดดีจ้า อ่า เป็นจั่งใดสำบายดีกันบ่จ้า หวัดดีจ้า
เอ้า
อ่า หนีไปพุ่น อีหอมอีหอมมันไล่
ครับคุณจะไปนะครับคุณพ่อมา
อ๋อจ้า อ๋อบ่เคยเห็นเพิ่นจักเที่ย
โด โดมาเปิดประตูให้แหน่
คุณแม่บุญไทยนะครับ
อืม
สำหรับผู้เกี่ยวกับนะครับ สำหรับผู้เกี่ยวกับคุณแม่บุญไทย นะครับครับเรียนเชิญนะครับ ครับยังเหลืออยู่ครับที่ทางคณะกรรมการเขาบริการเสียนะครับที่ได้แจ้งแล้วนะครับ ยังมีบางที่ ส่งซื้อไปแล้วแต่ว่าเขียนชื่อนะครับที่มาเลยครับเด้อ ทางแจ้งประชาสัมพันธ์ ครับเมื่อแล้วนะครับต่อไปเป็นมอบ เงินนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำมัน ที่มอบให้เจ้าภาพนะครับประธานชมรมคณะผู้ใหญ่บ้านนะครับครับเจ้าภาพใช้มีตู้ มีตู้ยืน ถ้าถ่ายรูปไปเรื่อย องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำมันนะครับก็มอบสำหรับท่านประธาน สภานะครับท่านสุภชัยพันธชัยนะครับขอเรียนเชิญครับลุกขึ้นลุกขึ้นต้องนั่ง ลุกขึ้นขอกล้องหันหน้ามาพี่หันหน้ามาพี่ยืนนี่ยืนนี่ ยืนตรงนี้ทุกคนเอาลงนี่เลย เอาลงมานี่ยืนตู้นี่ ถ่ายกล้องให้มันเนี่ย ครับต่อไปนะครับเป็นทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ท่านสารวัตรนะครับปียพันธ์บุญเจริญนะครับเป็นผู้มอบนะครับขอเชิญนะครับ
บักปานคือบ่มานำบักปานคือบ่มานำ
ครับต่อไปนะครับอีกส่วนหนึ่งในบ่าวมีตู้ครับเป็นเงิน ส่วนที่เหลือนะครับครับที่จากญาติพี่น้อง
บ่แม่น
พอในร่วมทำบุญนะครับร่วมทางกับบ่าวใจใจนะครับขอเรียนเชิญครับผู้ใหญ่
บ้านใหญ่บ้านแหม
สมศักดิ์นะครับตลอดไทยสงฆ์นะครับเป็นผู้มอบนะครับ
อยู่บ้าน อยู่บ้านเมียติ
ครับร่วมทำบุญกับทางเจ้าภาพนะครับ
เฮ้ย มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วบักนั้นมันออกมาแล้ว อืม มันออกมาแล้ว แน่คือว่าอยู่นอนคือบ่เห็นนอน ฮะ คือบ่นอนแท้คือว่าอยู่นอน อืม
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะนิจั ไหว้พระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา
เอาเอา เอาเอาเอา
ครับขอให้หลวงปู่เอาลงก่อนนะครับเด้อ มาทางหลวงปู่นี่เด้อจัดโตให้หลวงปู่ไปก่อน
แม่จ๋าแม่จ๋ารับเยอะเมื่อคืนมือเศร้ายันเศร้าเลยแม่จ๋ารับเยอะ แม่จ๋ารับเยอะ นาทีวันมาไป
ด้านในเลยครับ
เอาปานก็มา ไอ้บาน
ล็อกเด้ออย่าล็อกเด้อตัวห้อง
ปานก็มานำ เออ
แยกมันใจเด้อล็อกเขาล็อกอยู่
อยู่บ้านเมียบ่
ครับ ได้แล้วนะครับประมาณสำหรับเขานะครับ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ของห้องนะครับ ท่าน
คืนสุดท้ายแล้วตาทุ่งเอ้ยตาทุ่ง
ทางงานตัวใหญ่ของเจ้าภาพนะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณ
คืนสุดท้ายแล้วครับ
นะครับเป็นอย่างสูง
ส่งตาทุ่งขึ้นสวรรค์ เป็น
ผม
มันหัวจะฟื้นครับบางนี้
เกี่ยวกับ และแจกเยี่ยม
มึงหัวจะฟื้นบ่
มาโอกาสนะครับเดินทางมา
มึงกินหลายหลายเราอะนะไปหากินเขาไปเสพเขามาไหวบ่
ก็ นะครับดังนั้นก็ขอขอบคุณในโอกาสนี้นะครับ
ฮะ
ตามเขาเรื่องก็คือ
มึงบวชให้เพิ่นบ่เนี่ย
เรื่อง
บวชเด้ คุ้มมันบวชเนี่ย
ซอยในทั่วนะครับ
เสียงกึมลงมาอยู่เสียงกึมออกมาสามทุ่ม
โตนะครับเรา
มาบวชเด้อมาบวชนั่นแหละ
ตั้งแต่เราร่วมเลยตั้งแต่เราตั้งแต่ เออตั้งแต่นั่ง พนักงาน นะครับเป็นคนภาพนะครับงานนี้นะคงถือว่าสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับแต่เราต้อง ใส่นะครับญาติพี่น้อง ชาวบ้านวัดใหญ่วัดไก่เทียมนะครับที่นั่นได้มาซอยงาน ในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณ เป็นอย่างสูงนะครับ ครับขอเรียนเชิญนะครับเพื่อผู้นำนะครับเป็นการมากินครับขอเรียนเชิญครับท่านประธานนะครับทีมงานกลับมาครับประมาณในเลย เอามาเป็นเอามาเป็นครับด้านในไปเลย นะครับท่านประธานเชิญครับด้านใน มามาเอากลับมากินก่อนกินน้ำ เพื่อจะผ่านลงมาครับขอด้านในเลยครับ
พี่น้องหลายพี่น้องหลายครับพี่น้องหลาย
ท่านท่านผอนะครับนะครับ ครับเชิญเลยครับเชิญผมเลยข้างในเลย ครับหาของมา เชิญ หาของมาหนักมาครับเก่งหาของมา เอาบางทีของน้องเขาก่อน เอาห่อไว้ที่หลัง เอาแต่บางทีของน้องเขาก่อนมัน ครบห่อคอยว่ากัน นะครับเตรียมมา กับซอยกันกับคนละไม้คนละมือนะครับเด้อ อ่ะ อันเพื่อนน้องเพื่อนเขามานั่งโต๊ะนั่นน่ะเขามาเขามาเพื่อจะหาเขาหาน้ำมากินเพื่อนเขามาเร็ว
มันแพงเนี่ย หาเงินราคาแพงเนี่ย
ไปไง เอาสัมภาษณ์เบิ่งน่ะ
เชิญครับทุกคนทุกคนเขามา
แม่ง
สัมภาษณ์เบิ่งว่า
เขามานั่ง
เราไปหาเจ้าระหว่างใดไงทงเอาก็ดู
มาคนนี้เอามามา
ไป
ไปไงทง
ครับนั่งเลยครับนั่งเดี๋ยวแม่ครัวเขาเสิร์ฟเองนั่งก็ดีเลยครับ
มันบอก อีด่วนแล้ว
น้ำด้วยครับ
เออ
คือว่ามันไปแล้วล่ะ
เด้อมีเครื่องดื่มห้องนี้กัน
เออ
เพราะไงนี่บอก
ยายไปน้ำโต๊ะ
สัมภาษณ์นะครับสดๆเลยเนี่ยไปทงไปหานะครับหาตาหวดเลย
เออบอก
ยายแล้วก็เอาแก้วน้ำ
ทีแรก ปั๊บ
เออ
ครับเอาแก้วมาครับมา
เมื่อมันเป็นบักดำไปปั๊มบักขวน
เออ
เอาแก้วมาครับเอาแก้วมาซอยกันครับ
แลนไปบอกบักดำ
เออ
มาหนีมาปั๊ม
มาพี่เย็ดกันซอยกันซอย
ครับ
พอไงว่า
กันคนละมือคนละมือ
มันเมิดแล้วอยู่เนี่ย
อ่า
ยิบตู้ครับพ่อไงล่ะไปส่งโรงพยาบาลประทาย
อ่า
เออบักดำขับรถ
ครับ ครับผม
อืมบาดนี้ยิบตู้กับพ่อใหญ่หวดทั้งมันให้เนาะคันว่าพ่อใหญ่สิบอกมันมันเหมิดแล้วก็ย่านมันให้ตลอดนะนะ
ครับผม
คือว่าพ่อใหญ่นี่ว่ามันเหมิดแล้ว บีบหัวใจเบิ้งหูมันเหลียงหน้าผากมันเหลียง
ครับ
ใบหูเนี่ยมันนี่ขึ้นไปเลยนะมันเหมิดแล้วเหมิดแต่อยู่นี่เราเอาไป
ครับผมครับ
เออมาเนี่ยพอไปฮอดประเทศพอไปลงรถปั๊บ หมอเขาปั๊มหัวใจจะเกียบชั่วโมงมันเหรอ
ครับผม
บ้านเนี่ยเขาใส่สายยางว่า
เขาเลยส่งมหาราชเลย
ที่ไป อืมที่ประจรน้อยหนึ่ง
อ๋อ
บาทนี่เขาเลยส่งหมาลาด
ยังยังยัง ส่งมหาราช
ไปก็มีตู้ พอไงก็บักดำดักกลับมา
ครับ
พอดีอีตู้ไปบนมันกลับมาบักขวนไปครับ
ครับ
บาทนี่ อีตู้ไปแล้วกินเป้าพอไงเอาเกือบกูนี่ล่ะไอ้มันใส่ไปตู้วะกูสิย่างกินเป้าก็บักดำวะ มันบาดนี้ พอมานี่ย่ำเศร้า มาห้องน้ำยิจูมันมาตามย่ำขึ้นนะปล่อยบักฟุกไว้คน
ครับ ครับ
มันมา พอใหญ่แล้วถามเพียงไหนเราบักฟุกสู้เออเบ้าได้แล้วนะอีจูว่าบอกพ่อใหญ่เท่านั้นละ
ครับ ครับ
พอดีพอเที่ยงมากก็ว่าเหมือนแล้วนั่นที่สั่นบักง่ายยังมันขนของออกไปเหมือ้นตอนนั้นจบ
โอ แล้ว แล้วบัดนี้สัมภาษณ์ว่าเราไปหาเจ้าหวังเลยครับนี่สดๆเลยไปหาเมื่อคืนนี่เด้อ
เมื่อคืนนี้ ตอนที่ว่า
ตา
ตั้งแต่เมื่อไปส่งมันพ่อใหญ่บ่ได้มานี้
ไปไงบ่ได้มาตาทง
บ่ได้มาเลยวันละ
ตาทงไปหาเด้อครับสดๆเลยเนี่ย
เออสดๆเลย
ไปปลุกเอาพ่อใหญ่ว่ามาหาเนี่ยพะนะว่านอนอยู่ผู้เดียว
บาดนี้เดี๋ยวว่า ตะปุกนี่ไปหาพ่อใหญ่เมื่อคืนนี้
อ๋อไปหาเมื่อคืนนี่โอ
เออ้ ไปบอกว่า พ่อใหญ่หวด
อ่า
เจ้าก็บอกไปหาข่อยแน่ว่าท่านมัน้ว่าน่ะ
โอ พ่อใหญ่นอนอยู่บ้านหลังข้างๆกันเด้อเนี่ย
เอออยู่นี่ละหลังนี่ละ
พ่อใหญ่นอนอยู่นี่ได้อครับเนี่ย
เออบาทนี้
สุดๆเลยของแท้ครับนี่
ของแท้เลยมันละ
ของแท้เลยตาทงไปหาเด้อครับ
เออบาทที่นี่พอมันไปปุ๊บบาทนี่มันเงินเงินไหนพ่อใหญ่หาสิบบาท
มี ห้าสิบบาทโอ้ห้าห้าศูนย์บ่นี่เลขเงินนี่
เออ โอ้จักไม่ได้เสียเงินบอกกันจริงวันดอก
ตาทง ตาทงให้ห้าศูนย์บ่
ให้ห้าสิบบาทที่นี่ มันเอาเงินห้าสิบมาน่ะ มันเอาขึ้นสามสิบ
โอ้ขึ้นสามสิบ
เออบาทเนี่ยบาทมันจะไปก่อนไปเด้อพ่อใหญ่งวดมันเอาขึ้นมาอีกสิบบาทพ่อใหญ่มีสามสิบมั้นเอาไปยี่สิบ
อ่า โอ อ่า
จะเดินขึ้นตีสี่พ่อใหญ่มาไหวมันบอกมันเลยมันก็
โอ้สดๆเลยเมื่อเมื่อเช้านี่เมื่อคืนเลยเด้อ
เศร้า โคตรเลยมันก็
หลานไปหาว่าหลานไปหาพะนะว่า
เออ นั่นละนี่เท่านั้นละ
โอ้ครับครับ
นี่เท่านั้นละ
ครับ แต่
คำจริงนี่เนี่ย คันท่านพ่อใหญ่มาไม่ได้หมื่นมานี่เนี่ย
บืนมาหาเด้อหลานไปปลุกเอาครับนอนอยู่ตรงเงี้ยหลังนี่ละเนี่ยเนี่ยไฟอยู่นี่ใกล้ๆกันเนี่ย
เออ เออ
สดๆเลยครับพ่อใหญ่
จบ
ครับ
นี่เท่านี้ละละ
ครับครับครับ
คันท่านพ่อใหญ่มาอยู่นี่บ่ได้อะบ่ได้มาซ้ำวันเนี่ย
หลานเป็นน้ำเมาจึงได้มานั่งอยู่นี่ครับ
เออ
ตาทงเป็นน้ำมาอันนั้นครับเนี่ย นอนอยู่บ้านหลังนี้ครับ ของแท้
ไอ้มันเบิ่งเนี่ยมันไปลงมัน
เจอของแท้เลย
บอกมันแน่คันเขาสิซื้อเลขกันซื้อเบิ่งเนี่ยจังมันสิตัวสิหยังได้
ครับตัวใดครับ
มันให้ห้าสิบ
ห้าสิบ
เออห้าสิบบาท บาทนี่
เลขนะครับ
ให้มาบาทนี่
บอกฮอดเลขครับ
มันเอาขึ้นไปสามสิบ
โอ้
บาทตอนมันสิไปน่ะมันเอาขึ้นมาให้พ่อใหญ่น่ะสิบบาท พ่อใหญ่มีเงินสามสิบมันเอาไปยี่สิบวันเนาะ
แล้วแต่ดวงไผดวงมัน
เออเออนี่เท่านี้แหละพ่อใหญ่บ่ตีว่าเลข
ห้าศูนย์เอาห้าศูนย์ตีบ่ตีแล้วบ่ตี
บ่ตี
ผู้เฒ่าบ่ตีครับขอบคุณครับ
เราบอกคำนั้นนั่น
ครับครับผม
กันท่านพ่อใหญ่บ่ได้มาป่านนี้มาเป่ามันมือ
บ่ได้มาเฝ้าเด้อกันพญตาทงบ่ไปนำเอานี่ครับหลานไปนำเอาบ้านหลังไกลๆ
บ่ เออ มันปวดขา
ของแท้เจอของแท้ครับ
เออของแท้เลยล่ะ
หลานไปนำเอาเลยปลุกเอาเลยค่าบอลเลย
ตีตีพ่อใหญ่มาบอกมันน่ะจุดธูปบอกมัน
จุดธูปบอก
เมื่อเช้า
จุดธูปบอกมาเศร้า
บอกแล้ว บอกแล้วปลุกหล่ะเอ้ยมึงไปกูก็ตีไปนั่นเด้อว่าแต่เราบอกมัน
ครับ
มึงไปหากูบอกเลยว่า
เสด็จตื่นขึ้นเลยมาเลยติบัดนี้
โอ้ยมาเลยจะตีตีกูยังบ่ทันนั่นเลยจะขึ้นบ้านเลยมานี่มาหามัน
โอ้ ฮู้ว่าเห็นเรามานำเลยเหรอติ
เออ มือเอื้อนกูก็จี พอเนี่ยมือเอื้อนช่วงมันกูก็ไปกูกูจีย่างเขากับเขา
ครับครับครับ
ไปส่งมันเลย
ครับครับโอเคครับครับ พี่น้องหลายครับสดๆเลยครับเจอเลยครับตำรวจเจอครับ หลานครับ ตาทุ่งไปนำเอาครับ <laughs> เจอตาทุ่งไปนำเอาเลยมามาหา
มาน้ำนี่ มาแต่